เปิดม่านหน้าต่างนี่ทะเลาะตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ คือคือ
<laughs>
คือบางอย่างที่ลูกเรือให้ทำอะ ทุกอย่างแหละ ไม่ใช่บางอย่าง ทุกอย่างที่ลูกเรือให้ทำอะมีเหตุผล
อืม
อืมเออ
อืมเปิดม่านหน้าต่างเนี่ย คุณผู้ชมถ้าใครดูอยู่อ่ะอ่ะชาวช่องเราอาจจะแบบติดตามเรามา อาจจะรู้ว่า เอ้ย มันต้องเปิด ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเปิด อาจจะสงสัยว่าเปิดทำไม แดดก็ร้อน ก็รู้อยู่แล้วว่าข้างนอกแบบ
อืม
ก็ข้างนอกก็คือข้างนอกนึกออกไหมทำไมฉันยังจะปิดเลยมันแดดแรง
ใช่ อืม
แต่จริงๆแล้ว อันเนี้ยเราขออนุญาตให้ผู้โดยสารทำเฉพาะตอนก่อน เครื่องขึ้นนะคะ
Take off
แล้วก็หลังตอนหลังที่เครื่องเนี่ยกำลังจะ
ลง
ลงแค่นั้น take off และ landing ถูกต้อง
Take off และ landing ง่ายๆเครื่องขึ้นเครื่องลง
แค่นั้นเลย สอง จังหวะ คือระหว่างอยู่ที่แบบอยู่ cruising อยู่ข้างบนเนี่ย อยู่จะปิด อยู่จะเปิด อยู่ทำอะไรไอมันตามสบายเลย
ตามสบายเลย
อันเนี้ยแค่เพราะว่าความปลอดภัยนั่นเอง เพราะอะไรคะ
อืม
ทุกคนมาแชร์กันอ่ะ
อา สำหรับพี่นะ ที่พี่บอกตลอดเลยก็คือ เวลาที่ให้ ให้ผู้โดยสารเปิดม่านหน้าต่าง ลูกเรือนั่งตรงไหน ลูกเรือนั่งหัวเครื่องกับท้ายเครื่อง
อืม
ลูกเรือไม่มีสิทธิ์เห็นเลยว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นตอนเครื่องขึ้นลงครับ
อืม
สิ่งสำคัญคือให้ผู้โดยสารเป็นหูเป็นตา
จริง ผู้โดยสารคุณคือตัว secret
คนสำคัญ ใช่
ตัว Secret
ๆ ๆคือคนสำคัญ
Top Secret
คือคนสำคัญมาก
ตัว secret เลยอืม
ๆ คือคน คน คนสำคัญคนหนึ่งที่สามารถช่วยให้ทุกคนบนเครื่องบินน่ะรอด
อืม
อืม
เช่นแบบ อ่า เปิดม่านหน้าต่าง ผู้โดยสารดูวิวไปข้างนอก ดูไปที่ปีก แล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นที่ปีก ผู้โดยสารเรียกลูกเรือเนี่ย ผู้โดยสารช่วยได้แล้ว
ใช่
อืม
แล้วมันก็มีเคสอย่างนี้จริงๆนะ
อืม
ที่เป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงว่าผู้โดยสารเห็นว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันมีไฟอ่ะหรือว่าเห็นว่าปีกเครื่องบินเนี่ยมีน้ำมันหยดลงมา
อืม อืม อืม
อืม
หรือว่าได้กลิ่นอะไรตรงบริเวณล้อบริเวณปีก หรือว่ามองออกไปแล้วเห็น foreign object ที่พื้น
อืม
สิ่งแปลกปลอมอืม
แจ้งให้ลูกเรือเอ่อแจ้งให้ลูกเรือทราบเนี่ยก็สามารถช่วยในเรื่องความปลอดภัยได้มาก save คนทั้งลำเลย
อืม
สถาบัน Crew Wings ก้าวแรกสู่อาชีพแอร์สจ๊วต